สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลัคกี้2565ทุกท่านทุกคนนะครับผมทั้ง FC เก่าและก็ FC ใหม่นะครับ ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่าแล้วครับผมในวันที่ 25 เดือน ตุลาคม 2567 นะครับตรงกับวันพุธนะครับผม ก็ วันนี้ก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 25 นะครับของวันนี้นะครับผมก็ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับ ก็ขอฝากคำเตือนมาพร้อมนะครับขอฝากคำเตือนไว้นำนะครับเนาะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดมื้อนี้นะครับผมของวันที่25นี้นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก 183362นะครับ183362 3ตัวบนออก362 2ตัวล่าง33เบิ่นนะครับเบิ่นนะครับผม ส่วนสปป.ลาวนะครับ ทางอุบลนะครับผมก็18นะครับเลขล่างนะครับ18นะครับสปป.ลาวนะครับผม มีคนรวยคนหมานบ่ครับมีคนโชคดีบ่ครับพี่น้อง ส่วนเลขในตารางนะครับเลขในตารางนะครับผมเลขในตาราง ก็ลดนะครับมาเลขเดียวนะครับมาตัวเดียวนะครับคือ2นะครับผม มา2ตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับผมพี่น้องตัวรูดก็เข้าที่2นะครับเข้าที่2ให้2กับ9เข้าที่2นะครับตัวเน้นนะครับผม เป็นตัวเน้นนะครับตัววิ่งนะครับผม เสียนวิ่งเสียนเหนื่อยนะครับคงสิ โชคดีนะครับผม ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะจับคู่นะครับ ตัวเน้นชุดเน้นเนี่ยลดไปนะครับผมชุดเน้นลดนะครับแต่ว่าเข้าตัวกันนะครับผมเข้าตัวกันนะครับ26นะครับ เป็นตัวกลับนะครับผมเลขออก62นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย ให้2กับ4นะครับพี่น้องก็หลุดไปนะครับออก3นะครับ3 3 3 6 2นะครับหลักร้อยเป็น3นะครับผมหลุดไปนะครับผมพี่น้อง ส่วน3ตัวนะครับ3ตัว4ตัวหลุดนะครับ ให้27นะครับ279นะครับหลุด เน้นๆนะครับเอา ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ แสดงความดีใจกับ FC ที่โชคที่หมานนะครับที่โชคดีนะครับผม ท่านที่ยังไม่มีโชคนะครับก็มาตามกันต่อมื้อนี้นะครับมาตามกันต่อนะครับผมไปกันเลยครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับก็ คนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมก็ พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับที่ชื่นชอบนะทั้งตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับจากทางช่องนะครับผม กดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลานำแอดนำคลิปลงช่องนะครับ พี่น้อง FC ก็จะได้เบิ่ง นะครับจะได้เบิ่งต่อเนื่องนะครับผม ตัวเลขก็ เลื่อนๆนะครับจางแน่นะครับผมก็ ใส่สายตานะครับเพ่งเอานะครับผม รู้สึกว่า สอเมจิกกับสิปากกาเมจิกกับ หมึกก็จะจางนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่25เดือน10ปี67นะครับ เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มี4 3 7 4 3 7 6 8 9 0นะครับ4 3 7 6 8 9 0นะครับผมเลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็คือ4 3 6 0 9นะครับ4 3 6 0 9นะครับผมนี่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับเลขนี้นะครับผมไปพี่น้อง จับคู่กันเองก็ได้นะครับจับคู่กันเองได้ในตารางนะครับถ้าว่ามักที่แอดจับคู่ให้นะครับ จับกันเองได้ในตารางนะครับงวดนี้ในตารางไม่พลาดแน่นอนนะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัว ออกกำลังกายนะครับ3กับ4นะครับเน้นที่3นะครับมาผู้ใดมักแลนมักเงยกันนี่นะครับ 3กับ4นะครับผมเน้นที่3เด้อพี่น้องเน้นที่3นะครับมันนี้ ส่วน ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็มี3 6 4 7 4 6 0 9 3 7 3 5อันตัวน้อยนี่6หากันไว้นะครับตัวนี้ก็ แอดคิดว่า คิดว่าเป็นขาเลขพี่น้องนะครับ ตัวนี้กับ09นะครับ อาจจะว่าพลาดนะครับ ถ้าเป็นเลขพี่น้องนะครับ พอช่วงนี้เลข ตองนะครับ เลข เบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลมักมาแล้วครับ เบิ้ลกลับมาอีกแล้วนะครับ เบิ้ล กับเลขพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับผม จับตานะครับ เอาส่วนตัวกันนะครับ ตัวกันก็30 39 40 แล้วก็49นะครับ หลักร้อยนะครับ0กับ9นะครับ หลักร้อย0กับ9พี่น้อง หลักร้อย0กับ9นะครับ3ตัวและ4ตัวก็มี036 936 046 946 3 4ตัวนะครับ4ตัวก็0936นะครับ0936นะครับ4ตัว ส่วนตัวเน้นนะครับก็ตัวที่ระบายสีไว้นะครับ ก็36 4 46 09 37นะครับนี่คือตัวชุดเน้นที่แอดมักนะครับผมคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็ประมาณนี้นะครับไปมากก็ที่แอดจับคู่ให้นะครับจับกันเองได้ในตารางได้นะครับผม พี่น้องก็สำนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคนแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ตัวเลขก็มั่นใจอยู่นะครับมั่นใจอยู่ไม่น่าจะพลาดนะครับ พี่น้อง ก็ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับผมก็จะลงทุนนะครับตัวเลขไม่เขาไม่หลุดนะครับผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับผม มากระจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องว่ามากะเมืองเพื่อความบันเทิงนะครับเมืองเพื่อความบันเทิงนะครับผม เอาก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้องโชคหมันร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคแล้ว มันหมานลำลำรวยๆนะครับผม เงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงทุกท่านนะครับผมจะเจ็บจะจนนะครับจนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมนะครับสวัสดีครับ